ครับพี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาทุกท่านนะครับ เราได้รับทราบกันมาหลายครั้งแล้วว่าการมีชีวิตอยู่ของเราเนี่ย ที่เราเป็นมนุษย์ขึ้นมา ก็เพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แจ้งเป้าหมายไว้ว่า ได้สร้างยินสร้างมนุษย์ขึ้นมา โดยมีเป้าหมายว่าให้ใช้ชีวิตอยู่เพื่อทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้น อันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่หลักในการที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ซึ่งอายุแต่ละคนก็อยู่บนโลกดุนยานี้ไม่นานแต่ในขณะที่ไม่นานเนี่ย เราก็สั่งว่ามีงานที่ต้องทำก็คือการทำอิบาดะห์ ทั้งหลายนะครับอิบาดะห์ก็คือทำสิ่งที่ เป็นความพึงพอใจที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ให้ทำ ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงว่าอัลลอฮ์พอใจอะไรชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร ซึ่งอันนี้เราก็สามารถรู้ได้จากอัลกุรอานที่ถือว่าเป็นกาลามุลลอฮ์เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ ที่พระองค์อัลลอฮ์จะได้บอกไว้ว่า สิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะครับ อีกประการหนึ่งที่เราจะรู้ได้ว่าอันไหนเป็นที่ ถูกใจที่เป็นที่พึงพอใจจากพระองค์อัลลอฮ์ก็คือ บทบัญญัติที่มีข้อใช้กับข้อห้าม จึงสั่งให้เรานั้นมีการตักวา ตักวาแปลว่าเคร่งครัดในข้อใช้และข้อห้าม เมื่อเราทุกคนได้ทราบดีว่า เรามีหน้าที่อะไรนะคือหน้าที่ทำอิบาดะห์แล้วเนี่ย เราก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวของเรานะครับว่าที่อัลเลาะห์ให้เราเกิดมาเนี่ย ก็มีตัวของเราที่เป็นตัวร่างกายเนี่ยเกิดขึ้นมาจากเด็กตัวเล็กๆเกิดขึ้นมาแล้วก็จนเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ และใน คำสอนของอิสลามเนี่ยเราก็ได้รู้นะครับว่าพระอัลเลาะห์ได้บอกถึงการสร้างว่า สร้างเราจากที่เป็นก้อนเลือดอยู่ในครรภ์ก่อน แล้วก็ขยับมาเป็นก้อนเนื้อ แล้วก็ค่อยๆมีกระดูกมีรูปร่างขึ้นมาแล้วก็ให้มาลาอิกะฮ์เอาวิญญาณมาใส่ ก็สุดท้ายมีชีวิตขึ้นมา ดังนั้นถ้าเราพิจารณาจุดนี้เนี่ยเราจะรู้ว่า ในคนหนึ่งคนเนี่ย มีมีร่างกาย แล้วก็จะเคลื่อนไหวได้ทำทำอิบาดะห์ได้ก็ต้องมี วิญญาณด้วย การตายก็จึงหมายถึงว่าเมื่อวิญญาณนี้ ออกไปจากร่าง หรือว่าร่างนี้ไม่สามารถที่จะให้วิญญาณอยู่ต่อไปได้แล้ว ก็เรียกว่าตายพอคนตายก็จะนิ่งไม่ทำอะไรแล้วนะครับ ทีนี้ที่อัลเลาะห์ให้เรามาเนี่ย จึงสรุปได้ว่ามีอยู่สองอย่าง ในตัวของเราก็คือหนึ่งมีร่างกายที่เป็นเรือนร่างเนี่ย นะครับแล้วก็สองมีจิตวิญญาณที่มีจิตใจ มีความรู้สึก รับรู้ นะครับ เมื่อเราเอาสองสิ่งนี้มาตั้ง ตั้งว่าเรามีสองอย่างมีจิตวิญญาณกับมีร่างกายที่เป็นเรือนร่างแล้วพระองค์อัลเลาะห์สั่งเราว่าให้ทำอิบาดะห์ อิบาดะห์ต่างๆก็มีทั้งที่ใช้แรงกายร่างกายทำอย่างเช่นสั่งให้ละหมาด ก็ต้องเอาร่างของเราเนี่ยเอาตัวเราเนี่ยไปละหมาด สั่งให้เราไปทำฮัจญ์เราก็ต้องเอาตัวของเราเนี่ยไป ไปทำฮัจญ์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ในการทำอิบาดะห์แต่ละอย่างเนี่ย ก็ไม่ใช่เอาไปทำแต่ร่างคือไปโดยไม่มีความรู้สึกไม่มีสตินะ ไม่ใช่เราก็จะต้องมี จิตวิญญาณมีความรู้สึก ที่อยู่กับสิ่งนั้นด้วย เพราะนั้นเวลาเราไปศึกษาในวิชาฟิกเนี่ย เขาจะบอกว่าต้องมีมีเนียตตลอดทำอะไรเนียตก็คือรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรมีจิตใจที่อยู่กับสิ่งนั้น นั้นคนละเมอ หรือคนนอนหลับที่ไม่รู้เรื่องอิสลามก็จึงบอกว่ารุเฟอัลกอลาม คือปากกาอย่าบันทึกความอยู่ที่จะถูกยกไว้ ถ้าตายไปแล้วจิตวิญญาณไม่มีเหลือแต่ร่าง ท่านนบีก็บอกว่าอิซามาตะอิบนุอาดัมอิงกอตออามาลุฮูงานก็จะหยุดนิ่งไม่ทำแล้ว เพราะนั้นเราจะทำอิบาดะห์ได้ก็ตอนที่เราเนี่ยมีสองอย่างคือมีทั้งร่างกายแล้วก็มีทั้ง จิตวิญญาณอยู่ด้วยกันนี่แหละ นะเมื่อเป็นอย่างนี้นะแสดงว่าสองอย่างเนี่ยคือตัวหลักสำคัญที่เราจะทำหน้าที่ของเราก็คือเป็นบ่าวที่ดีที่ทำอิบาดะห์ อิสลามก็จึงมี แนวทางว่าเมื่ออัลลอฮ์ให้สิ่งเหล่านี้มาแล้วเนี่ยเราต้องรักษาเราต้องดูแล นะครับ นะซึ่งเราเคยได้ยินบ่อยที่บอกว่าอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราทุกคนเนี่ยที่เกิดมามีร่างกายเนี่ยเป็นของอัลลอฮ์ เพราะนั้นที่ให้มาทั้งหมดก็จึงเป็นของอัลลอฮ์ แต่เรามีชีวิตขึ้นมาเราต้องดูแล นะดูแลร่างกายของเรานะครับเพราะนั้นเมื่อพูดถึงการดูแลเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคำสอนของอิสลามหลายประการที่ทำให้เราได้คิดนะครับ อย่างเช่น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าวะกูลูมิมมารอซะกอกุมุลลอฮุฮะลาลันตอยยิบัน ซึ่งมีความหมายบอกว่า ท่านทั้งหลายจง บริโภค สิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาเป็นริสกี ก็คือริสกีของเราที่เราจะอยู่ได้มีชีวิตอยู่เนี่ยให้เราบริโภคให้เรากินเข้าไปนะ โดยสิ่งนั้นจะต้องอยู่ในสภาพฮาลาลัน เป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตคือเราอนุญาตด้วยนะไม่ใช่เห็นใดบนโลกนี้กินหมดเลย แต่จะต้องบอกว่าอัลลอฮ์อนุมัติให้กินด้วยในสิ่งนั้น ตอยยิบันแล้วก็ดูพิจารณาว่ามันดีหรือเปล่า นะบางทีมันก็กินได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์ นะมันอาจจะไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่นะแต่ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีไม่ใช่ตอยยิบ อันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่งที่อัลลอฮ์สั่งเพื่ออะไรฮะเพื่อจะให้เรานั้น มี ร่างกายที่ที่ดี เพราะให้มาแล้วให้มาแล้วก็ต้องดูแลนะและดูแลด้วยการอะไรด้วยการกินเพราะนั้น การกินเนี่ยจึงอยู่คู่กับการมีชีวิต อยู่คู่กันเลยนะครับ นี้ถ้าหากว่าเราไม่สนใจเรื่องการกิน กินมั่ว เลอะเทอะกินสกปรกไม่สะอาดหรือกินของไม่ดีไม่มีประโยชน์ ก็จะพบว่าร่างกายนี้จะ มีผลกระทบตามไปด้วยอย่างเช่นบางคนเป็นโรคขาดสารอาหาร หรือว่ากินอะไรที่มันเป็นพิษเป็นภัยเป็นโทษต่อร่างกายเนี่ยเข้าไปก็ทำให้เป็นนู่นเป็นนี่นะครับทีนี้เวลาร่างกายมันไม่ดี มันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยถามว่ามันมีผลไปถึงอะไรไปถึงอิบาดะห์ เพราะเราจะต้องใช้นะ ใช้ร่างกายเรานี่แหละทำอิบาดะห์ตามที่อัลลอฮ์สั่งใช้มา ถ้าลองเปรียบเทียบดูนะครับบางคนเนี่ย อย่างเช่นเป็นคนยากจนเนี่ยมีรถอยู่สักคันหนึ่งก็ต้องใช้รถคันนี้ทำมาหากินเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้มาทนุถนอมนะแล้วก็ไอ้รถคันนี้แหละจะต้อง ทำเงินเข้าบ้านหาเงินเข้าบ้านเนี่ยรักเหลือเกินถนอมเหลือเกินดูแลจะต้องไม่ให้มันเสียไม่ให้มันพังนะจะต้องใช้งานมันได้อยู่ตลอดเวลานะเพราะมันเป็นตัวทำเงิน นะทีนี้ถ้าถ้าเราเทียบอย่างนี้แล้วเราถามว่าร่างกายเราที่เราให้มาเนี่ย เพื่อทำอิบาดะห์ทำอิบาดะห์ได้อะไร ได้ผลบุญได้ความดี เราก็จะต้อง ดูแลรักษาร่างกายของเราเนี่ยให้มันดีอยู่พร้อมที่จะ ทำได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เราจะเห็นได้ว่าพวกเราต้องการให้เรานั้นรักษาตัวให้ดีดูแลตัวให้ดีด้วยเรื่องของการกินอยู่ต่างๆซึ่งเรื่องการกินอยู่ต่างๆเดี๋ยวนี้วิชาความรู้มากมายที่เราจะต้องศึกษาแล้วนะแล้วก็ได้ยินได้ฟังว่าอันไหนมันกินแล้วดีอันไหนมันกินแล้วไม่ดีก็มีขึ้นมาอย่างมากมายซึ่งเราสามารถ ศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ในประการต่อมาเราก็จะเห็นว่า สั่งให้อยู่ดีๆแล้วเนี่ย ก็ยังบอกว่าให้ระวัง อย่าพาตัวไปสู่สิ่งที่มันจะทำให้เกิดอันตรายเกิดความหายนะเกิดความสูญเสีย ครับอย่างเช่นพระองค์เราได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าลาตุลกูบิไอดีกุมอิลตะฮลุกะติ ท่านทั้งหลายอย่านำพาตัวเองเข้าไปหาเรื่องที่มันจะเกิดอันตรายหรือเกิดความเสียหายนะครับกับอะไรกับตัวชีวิตตัวร่างกายตัวของเราเนี่ยแหละ ก็จะต้อง ระมัดระวังดูด้วยอันไหนที่มันจะ เป็นอันตรายกับเรา ก็จะทำให้เรานั้น สูญเสียสิ่งที่มีค่าไปนะก็คือตัวร่างกายของเรานี่แหละ นั้นเราก็สอนให้ระวังนี่ที่ให้ระวังนี่ไม่ได้ขัดแย้งถ้ากอดอกอดัดอัลเลาะห์กำหนดมันก็เป็นแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอัลเลาะห์กำหนดให้เราอย่างไง ดังนั้นเราก็ต้องระวังนะระวังอย่างถึงที่สุดโดยดูว่าอันไหนที่มันจะทำให้ตัวเราเสื่อมเสียเสียหายไปร่างกายของเราจะ แย่ลงไปเนี่ยเราก็จะต้อง ทนุถนอม ไม่ไม่ทำซึ่งตรงนี้เราจะเห็นนะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้สอนเรื่องการทำอิบาดะห์เพราะอิบาดะห์เนี่ยต้องใช้ร่างกาย ใช้ตัวของเราด้วยนะท่านก็สอนบอกว่า ทำอิบาดะห์ต้องสายกลางๆ เหมือนอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าครั้งหนึ่งมีซอฮาบะห์นะอยากจะทำอิบาดะห์กันอย่างเต็มที่ก็บอกว่ากลางคืนฉันจะไม่นอน จะละหมาดตลอดไม่นอนนะครับ บางคนก็บอกว่าฉันจะถือศีลอดตลอด ไม่ไม่ไม่เว้นละถือตลอดเลยอย่างนี้ แล้วเวลา เรื่องราวต่างๆเหล่านี้รู้ไปถึงหูท่านนบีท่านนบีก็บอกว่าร่างกายของท่านมันก็มีสิทธิสิทธิที่มันจะต้องได้รับนะเมื่อมันเหนื่อยมันล้ามันก็ต้องพัก นะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ละหมาดแล้วก็ไม่ไม่นอนนะก็ต้องนอนบ้างนบีก็บอกว่าฉันละหมาดแล้วฉันก็ยังนอนฉันถือศีลอดฉันก็มีวันเว้นนะตลอดปีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแนวทางที่เราจะใช้ร่างกายเราไม่ใช่หักโหมลุย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดว่าทำได้ก็ทำไปอย่างนั้นแต่จะสายกลางทนุถนอมบ้างนะครับด้วยการ เดินแนวสายกลางนะครับ นั้น ก็จะห้ามไม่ให้การทำ ทำตัวไปสู่สิ่งที่มันเกิดอันตรายเกิดความหายนะได้นะครับ ในประการต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าพูดถึงสิ่งที่มันทำให้ร่างกายเราเสียหายไปมากๆเนี่ย ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสิ่งมึนเมาแล้วก็ยาเสพติดซึ่งอันนี้ก็มีบทบัญญัติวางออกมาเฉพาะเลยนะโดยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่ากุลลุมุสกิรินคอมรุน วะกุลลุคอมรินฮารอมุนนะ สิ่งที่มันมึนเมาทุกชนิด ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยทำให้สติปัญญา ที่เคยฉลาดดีคิดดีเนี่ยเสียหายไป นะทำให้สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยทุกสิ่งเหล่านี้ถือว่าฮารอมนี่คือการปกป้องนะปกป้องไม่ให้เราเข้าไปยุ่งนะดังนั้น การที่เราบอกว่าเราก็รู้นะแต่บางทีเนี่ยในรู้นี่แหละเลี่ยงไม่พ้นนะครับอิสลามจึงเอาสิ่งเหล่านี้มาวางในฐานะที่เป็นบทบัญญัติซะเลยว่าบทบัญญัติบอกว่าฮารอมนี่มันจะต้องเด็ดขาดไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องที่เป็น สิ่งมึนเมาสุรายาเสพติดทั้งหลายเพราะสิ่งเหล่านี้มีอย่างเดียวเสียสุขภาพ นะครับมีเสียสุขภาพอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นขึ้นมา ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็ทำให้เราต้อง รู้ว่าเออร่างกายของเราที่อัลเลาะห์ให้มาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเดี๋ยวจะกลับไปพบอัลเลาะห์อีกนะแล้วกลับไปในสภาพเราบอกว่าให้ให้สติปัญญามาฉลาดดีนะเอาไปทำอะไรไปสูบยาซะจนเสียผู้เสียคนอย่างนั้นเลยให้เรี่ยวแรงมาเป็นยังไงเอาไปใช้ในด้านไหนบ้างเนี่ยก็จะต้องถูกสอบสวนในสิ่งเหล่านี้นะครับ นี่ก็เป็นเป็นขั้นตอนที่ศาสนาได้วางนะครับให้เห็นว่า สอนให้เรานั้นระวังรักษาตัวให้ดีส่งเสริมให้ดีนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งซึ่งขณะนี้เรากำลังทำอยู่ อิสลามสั่งให้ถือศีลอด การสั่งให้ถือศีลอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้สุขภาพนะดีขึ้นร่างกายเรานั้นดีขึ้นนะครับโดยที่ท่านนบีได้กล่าวไว้สั้นๆในหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่าซูมูตัสซฮูนะท่านหลายถือศีลอดเถอะ และการถือศีลอดเนี่ยจะทำให้ท่านนั้นมีสุขภาพดีขึ้นนะครับ หะดีษบทนี้ตั้งแต่หลายปีก่อนนานมาแล้วเนี่ย มีแต่คนบอกไม่เชื่อ โดยเฉพาะคนไม่ใช่มุสลิมเนี่ยไปบอกเขาเขาก็ไม่เชื่อให้อดข้าวอดน้ำมันจะดีได้ไงหิวแย่เพลียหมดแรงทำงานก็ไม่ไหวและจะมาบอกว่าดี นะพูดเท่าไหร่ก็ไม่มีใครเชื่อ แต่มาวันนี้แม้แต่หมอ นะในวงการแพทย์ยังบอกว่าจริง นะเขายอมรับแล้วนะยอมรับว่าจริงเพราะอะไรเพราะร่างกายอวัยวะภายในเช่นกระเพาะลำไส้ได้พักหมดเลย นะการได้พักนี่แหละช่วยยืดอายุ การทำงานของมัน นะ นะเพราะมันจะต้องทำงานตลอดเพราะเรากินอยู่ตลอดนะแต่เมื่อเรามีการหยุดพัก นี่คือการยืดอายุเพราะนั้นจะส่งผลดี คนที่มีไขมันมีอะไรสะสมไว้มากๆเหลือใช้เนี่ย ก็จะได้เผาผลาญให้หมดไปอย่างนี้นะซึ่งซึ่งทำให้วงการแพทย์ก็เริ่มเริ่มเห็นออกมาแล้วว่าคำสอนของอิสลามนั้นสอนมามันก็มีส่วนดีนะครับเพียงแต่เขาไม่มีศรัทธาเขาก็ไม่ทำแต่เขานั้นที่ยอมรับแล้วแหละว่าดีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น คำสอน เล็กๆน้อยๆที่จะให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราให้เรามาร่างกายเราจะต้องเอาใจใส่นะครับเริ่มตั้งแต่ความสะอาดนะอย่าให้มันสกปรกร่างกายเราเนี่ยนะแล้วก็ มันจะเติบโตขึ้นมาได้ก็ต้องกินกินที่ดีๆหน่อยนะกินดีไม่ใช่กินแพงนะกินของที่มันเกิดประโยชน์กับร่างกายเช่นกินผักนะกินของที่มีประโยชน์ไอ้ของที่มันไร้ประโยชน์นะอย่างเช่นน้ำอัดลมนี่ นะไม่ต้องมาถึงก็บอกว่าหูกลมมันฮารอมหรอกแต่ว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะเมื่อไม่มีประโยชน์เลี่ยงซะนะครับเลี่ยงไปอย่างนี้ กินให้ดีนั่นให้ดีแล้วก็ระวังตัวอย่าให้เอาไอ้สิ่งที่มันทำลายสุขภาพร่างกายเช่นสิ่งมึนเมายาเสพติดหรือว่าบุหรี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยอย่าพยายามเอาเข้าตัวเพื่อให้ร่างกายของเรานั้น ยืดยืดยาวตามที่อัลเลาะห์กำหนดอายันเอาไว้เนี่ยแล้วก็มีสุขภาพที่ดีมีเรี่ยวแรงแล้วก็ในที่สุดเป้าหมายที่จะให้ใช้งานมันเพื่อทำอิบาดะห์เนี่ยมันก็จะได้ได้อย่างเต็มที่ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางคำสอนส่วนอินชาอัลลอฮ์ในในโอกาสต่อๆไปก็จะพูดถึงว่า ในเรื่องของจิตวิญญาณบ้างนะว่าเราจะ ช่วยให้มันมีสุขภาพจิตที่ดีอย่างไรนะเพราะว่ามันจะต้องสองอย่างนะไม่ใช่ไม่ใช่ร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวแต่จิตใจมันไม่ปกตินะมันก็จะทำให้ไม่เป็นสุขนะหรือทำอิบาดะห์ก็อาจจะเลอะเทอะไปนะครับนะหรือว่าจิตใจดีอย่างเดียวแต่ร่างกายแย่มันก็อิบาดะห์ก็เดินไม่ได้ไปไม่ไหวเหมือนกันเหมือนบางคนอยากไปฮัจญ์เนี่ยจิตใจเต็มร้อยเลยสุขภาพไปไม่ได้นะทั้งสองอย่างนี้ต้องอยู่คู่กันก็อินชาอัลลอฮ์ในเรื่องของจิตวิญญาณก็จะได้หาโอกาสนำมาพูดคุยกับท่านพี่น้องในโอกาสต่อๆไปนะครับอะกูลูกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟู รุรรอฮีม